ซื้อคนเดียวด้วยนะครับขายกับข้าวขายอาหารตามสั่งนะครับวันนี้พี่นิรินทร์ดีใจไหม
ค่ะ โหดีใจทุกคนลุกค่ะ
นะ สวัสดีครับพี่นิรินทร์ตื้นตันนะวันนี้
ค่ะ
สำเร็จแล้วดีใจไหม
สำเร็จดีใจมาก
ครับผม อันนี้พี่นิรินทร์ดูจากสื่อของเต็นท์มาจากไหนครับ
จากใน เฟซบุ๊ก จาก YouTube อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ดูเสร็จแล้วใช้เวลากี่วันในการตัดสินใจครับ
ตอนแรกก็คิดว่าวันแรกตอนนี้ว่าก็คุยกันพออีกวันก็มาเลยค่ะ
ครับ ครับผมก็มาเลยแล้วมาพิสูจน์
อ่า ค่ะ ค่ะ
พี่นิรินทร์เนี่ยขายอาหารตามสั่ง
อยู่สวนผึ้งราชบุรีค่ะ
นะ นะใครผ่านไปผ่านมาแวะไปหาพี่นิรินทร์ได้นะครับซื้อคนเดียวด้วยนะครับขายกับข้าวขายอาหารตามสั่งนะครับวันนี้พี่นิรินทร์ดีใจไหม
ค่ะ ค่ะ โหดีใจทุกคนลุกก็คือว่าฝันเป็นจริง
นะฮะ ขายจริง
ศรัทธาศรัทธาที่นี่แล้วตัวคุณตั้มมากๆคิดว่าวันแรกที่เข้ามากับวันเนี้ยคือมันเป็นแบบว่าเหมือนให้เราไปทำมาหากินสำเร็จแล้วก็ขอบคุณสารออโต้คาร์มากๆนะคะ
ครับผม เออ ยินดียินดีครับผม
แล้วก็ขอบคุณคุณตั้มมากๆวันแรกจนวันนี้เลยค่ะ
ยินดีครับผมยินดี ยินดี
และวันต่อๆไป
ไม่ไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังเลยค่ะ
นะฝากพี่นิรินทร์บอกคนที่กำลังดูคลิปพี่นิรินทร์อยู่
บอกว่าเพื่อนๆอยากจะมาที่นี่นะคะมั่นใจในตัวผู้ดูแลเยี่ยมมากๆค่ะแล้วไม่ผิดหวังค่ะยากยังไงก็ได้ค่ะในวันนี้คือได้ไม่ผิดหวังเลยค่ะค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับยินดีครับเฮงๆรวยๆนะครับพี่ครับเฮงๆรวยๆครับยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ